คุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะคะแต่ว่าคืนนี้คงจะต้องเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืนค่ะสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะเทศบาลกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีขณะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่น่าจะสร้างผลกระทบต่อสุขภาพต่อผู้คนที่อยู่บริเวณชุมชนโดยรอบนะคะแต่ว่าคืนนี้ยังต้องเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีกรอบค่ะคุณพงเมธล่องเส้งติดตามสถานการณ์อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะคุณพงเมธคะชาวบ้านได้รับคำแนะนำว่าให้ป้องกันตัวเองอย่างไรในคืนนี้คะ
ครับคุณณัฐฐาแม้ว่าสถานการณ์ไฟไหม้บ่อขยะที่กบินทร์บุรีจะคลี่คลายลงไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรียังคงเน้นย้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่นั้นคือการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันนะครับเนื่องจากยังคงมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนั้นที่ยังคงมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจครับ ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ร่วมกันดับเพลิงที่ไหม้บ่อขยะจนขณะนี้สถานการณ์ถือว่าคลี่คลายลงตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของผลการตรวจสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงบ่อขยะก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงส่วนใหญ่มีอาการระคายเคืองดวงตาแสบจมูกแสบคอจากการสูดดมควันไฟที่ไหม้นานเป็นเวลานานนะครับ นายแพทย์นพพรพงษ์ปลื้มปิติชัยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีระบุถึงผู้ป่วยที่ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีขณะนี้มีเพียงหนึ่งรายซึ่งมีอาการหอบหืดอยู่เดิมนะครับแต่ขณะนี้อาการไม่น่าเป็นห่วง ส่วนผลกระทบจากควันไฟและกลิ่นที่เกิดขึ้นนั้นนะครับแม้ว่าไฟจะดับลงไปแล้วแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสารที่อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับจึงแนะนำให้ชาวบ้านสวมหน้ากากอนามัยและงดทำกิจกรรมกลางแจ้งชั่วคราวครับ ขณะที่สาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับนายกอบต.กบินตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเหตุเกิดส่วนใหญ่นั้นเพราะเหตุใดจึงเกิดในช่วงที่พบว่าขยะนั้นเริ่มมีปริมาณมากขึ้นนะครับโดยจะเกิดพร้อมกันหลายจุดซึ่งถือว่าผิดวิสัยหากจะเกิดเพลิงไหม้ก็ไม่ควรจะเกิดพร้อมกันในหลายจุดครับ
เราสังเกตว่า เวลาเพลิงไหม้เนี่ยมันก็จะไหม้ในขณะที่ขยะมันเต็มบ่อ ที่เราเราไม่ได้กล่าวหาอะไรใครเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นข้อสังเกต พื้นที่ด้านข้างเนี่ย ที่จะทำให้เกิด ไฟไหม้ป่าแล้วลุกลามเข้าสู่บ่อขยะมันแทบเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปลูก เป็นพื้นที่เตียนนะครับปลูกมันปลูกอ้อยอย่างเงี้ยฮะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็มีรั้วคอนกรีตล้อมรอบ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้สังเกตเราสังเกตว่ามันเกิดพร้อมกันหลายจุด ไม่ได้เกิดจุดเดียวกระจายไปทั่วทั่วบ่อขยะ นะถ้าธรรมชาติของการเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับมันจะเกิดที่จุดเดียวแล้วก็ลุกลามไป ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราดับได้ง่าย แต่ถ้าเกิดกระจายไปทั้งบ่อเนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันลุกลามไวทั้งบ่อก็ก็ก็เกิน ศักยภาพของรถอบต.กบินคันเดียวที่จะเข้ามาดำเนินการได้
ในส่วนการตรวจสอบหาที่มาการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับทางจังหวัดปราจีนบุรีได้สั่งการให้เทศบาลกบินทร์บุรีตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในด้านของผลกระทบจากกลิ่นจากการเผาไหม้ครั้งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ทางเทศบาลกบินทร์บุรีจะได้นำสาร อี เอ็ม มาฉีดบริเวณบ่อขยะเพื่อบรรเทากลิ่นที่ให้ได้มากที่สุดครับส่วนนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่ายังคงมีเจ้าหน้าที่เทศบาลนั้นคอยเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้ไฟนั้นกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับแต่จากสภาพโดยรวมขณะนี้ก็ถือว่าควบคุมเพลิงไว้ได้ทั้งหมดแล้วครับ ครับและตลอดทั้งตลอดทั้งคืนนี้นะครับทางชาวบ้านและในส่วนของ เจ้าหน้าที่เทศบาลกบินทร์บุรีก็ยังคงต้องเฝ้าระวังจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ่อขยะตรงนี้อีกตลอดทั้งคืนนะครับเนื่องจากไฟที่มอดไปแล้วก็อาจจะปะทุขึ้นมาได้ครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพงเมธคะ